เสร็จแล้ว ไข่เจียวครับเคาะเบาๆหน่อยถ้วยแตก เสร็จ ต่อด้วย ทำปลากระป๋อง หั่นเสร็จเรียบร้อยกระเทียม หอม ใส่เยอะๆบำรุงสุขภาพ เป็นเครื่องเทศ ผักสวนครัวเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวรู้ว่ากินไม่ได้ แววแววแวว แววแววแวว ยี่ยี่ยี่ หอมหอม พอหอมเราก็ใส่ปลาป๋อง